เคจัดฟันในคนอายุเยอะนะครับ สามารถจัดได้ไหมจัดได้นะครับ ถ้ามีสุขภาพฟันและเหงือกที่ดี อย่างเช่นเคสนี้นะครับ เป็นคุณลุงอายุ เจ็ดสิบ ปี มาจัดฟันกับหมอด้วย Invisalign เป็นจัดฟันใสนะครับ สิ่งที่หมอแนะนำเพราะว่าจัดฟันใสเพราะหนึ่งคือมันใช้เวลาเร็วครับ สี่ถึงห้า เดือนก็เสร็จแล้ว สอง คือเจ็บตัวน้อยที่สุด สาม คือมันใสไม่มีใครรู้ว่าเราจัดฟันใสอยู่ สี่ คือเราสามารถเห็นภาพตอนจบได้ตั้งแต่ก่อนเริ่มจัดฟัน และทำไมต้อง Invisalign นะครับ Invisalign คือเป็นแบรนด์ที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ สิ่งที่ต่างกับแบรนด์อื่นก็คือ หนึ่ง เราสามารถเห็นภาพรอยยิ้มใบหน้า before after ได้ ซึ่งแบรนด์อื่นยังทำไม่ได้นะครับ สอง คือเราสามารถใช้ ทรี ดี Control มือคุณหมอนี่สามารถเอาเมาส์คลิกที่ฟันและสามารถเคลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ซึ่งในบางเคสอยากได้ฟันกระต่าย หรืออยากได้ฟันเขี้ยวเด่น หรือว่าหรือว่าบางคนไม่ชอบฟันกระต่ายนะครับ หรือว่าบางเคสที่ฟันเกเยอะคุณหมอก็จะหมุนฟันเผื่อ over ไว้เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ถูกต้องมากที่สุดนะครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายคือเราสามารถเห็นภาพจุดสบนะครับก่อนหลังได้นะซึ่งเป็นแบรนด์เดียวที่ทำได้ แล้วก็คุณลุงก็จัดฟัน แก้อะไรบ้างนะครับ คุณลุงอายุเจ็ดสิบปีนะครับ แก้ฟันล่างเก ฟันบนห่างนะครับ ฟันล่างคร่อมฟันบนนะครับจัดเสร็จแล้วคุณลุง happy มาก แล้วก็คุณหมอก็แนะนำให้ฟอกสีฟันต่อครับฟันก็ขาวขึ้นนะครับ เพื่อนๆมีคำถามเพิ่มเติมอะไรสามารถสอบถามได้เลยนะครับ